สวัสดีครับเด็กๆครับพบกันอีกแล้วนะครับกับคณิตศาสตร์น่ารู้กับครูคำนวณในช่วงของ Mathematics คณิตคิดวันละ1ข้อ วันนี้ครับเป็นข้อที่ 81 ครับเด็กๆครับวันนี้ 81 แล้วนะครับเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะครับเป็นเรื่องของการหาพื้นที่สามเหลี่ยมครับแต่เป็นการหาพื้นที่สามเหลี่ยมที่ไม่ธรรมดาครับนั่นคือเป็นการหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมที่ด้านไม่เท่ากันเราเรียกว่าพื้นที่ของสามเหลี่ยมด้านใดๆนั่นเองนะครับเป็นสามเหลี่ยมใดๆนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นด้านของเขาจะไม่เท่ากันนะครับ ยาว 13 14 15 นะครับเพราะฉะนั้น เราจะใช้สูตรเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงไม่ได้แล้วครับหรือใช้สูตรของสามเหลี่ยมด้านเท่าที่ผ่านมาก็ไม่ได้เพราะด้านเขาไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นต้องใช้สูตรนี้เท่านั้นนะครับนั่นคือ มาดูกันเลยนะครับจดและ short note ได้เลยนะครับพื้นที่ของสามเหลี่ยม ใดๆนะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ root นะครับ square root s s ลบ a นะครับ s คูณกับ s ลบ a คูณกับ s ลบ b และสุดท้ายครับคูณกับ s ลบ c แต่มีเงื่อนไขนะครับเด็กๆครับ s ตัวนี้ครับ s ตัวนี้คือ s เท่ากับเอาด้านทั้ง 3 บวกกันครับ a บวก b บวก c หารด้วย 2 เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้สูตรนี้ในการคำนวณ s คือผลรวมของด้าน 13 15 14 บวกกันเดี๋ยวเราจะไปแทนค่าเลยนะครับเพราะฉะนั้นด้านของเราในที่นี้ s ของเราคือ 13 บวก 14 บวก 15 หารด้วย 2 ครับแล้วเราก็จะเอามาแทนในสูตรซึ่งตรงนี้ครับรวมกันแล้วได้อยู่ที่ 10 20 30 39 42 นะครับได้ 42 ส่วน 2 นะครับ 42 ส่วน 2 s ของเราคือ 21 ครับเดี๋ยวเราจะเอา 21 มาแทนค่าในสูตรการหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมใดๆเอาละครับเด็กๆครับไปดูกันเลยนะครับเราได้ s มาแล้วนะครับ แทนค่าเลยครับ ปื๊ดยาวเลยนะครับ s คือ 21 ครับ 21 ลบ a 21 ให้ a เป็น 13 นะครับ คูณกับ s ลบ b ก็ 21 ลบ 14 ครับ เรียงไปเลยนะครับและสุดท้ายครับ 21 ลบ 15 ครับ เดี๋ยวคำตอบจะมานะครับเด็กๆครับมาดูเลยครับเพราะฉะนั้น ในวงเล็บครับ21 ลบ 13 เหลือ 8 นะครับ 21ลบ4เหลือ 7 ครับ คูณอยู่กับ 21ลบ15เหลือ 6 ครับ เราก็มาหาค่าทั้งหมดนี้คูณกันนะครับก็กลายเป็น 21 คูณ 8 คูณ 7 แล้วก็คูณด้วย 6 นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวเราไปคูณในเศษกระดาษนะครับ 21 8 7 อันนี้ได้ 56 นะครับเราจะเอา56 คูณ 6 ก่อนนะครับเพราะฉะนั้น 56 คูณด้วย 6 ทดในเศษกระดาษนะครับ 6 6 36 6 5 30 เป็น 33 นะครับแล้วก็คูณด้วยอะไรครับ 21 ครับ 6 1 6 3 1 3 3 1 3 6 2 12 ทด 1 นะครับ 3 2 6 เป็น 7 3 2 6 นะครับเพราะนั้นได้ 6 5 0 แล้วก็ทด 1 เป็น 7 เพราะนั้นเราได้คำตอบมาแล้วครับในการคูณกันทั้งหมดนี้ได้ 7,056 ครับ 7,056 เราจะมาถอดรูทนะครับ 7,056 เราก็จะใช้เทคนิคการแบ่งนะครับการถอดรากที่ 2 กรณีที่ถอดแล้วลงตัวนะครับเทคนิคแบ่ง 2 จากข้างหลังมานะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับจำนวนที่คูณกันหรือยกกำลัง 2 ลงท้ายด้วย 6 ครับมี 2 ตัวนะครับก็คือ 4 4 16 นะครับเดี๋ยวโน้ตไว้ตรงนี้นะครับปากกาสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ โน้ตไว้นะครับ2ตัวครับ4 4 16ครับกับ6 6 36นะที่ลงท้ายด้วย6นะครับมี2ตัวนี่ครับตัวที่ยกกำลัง2ได้6ใกล้เคียง6นะครับหรือได้เท่ากับ6คือ6 6 36ลงท้ายด้วย6นะครับ4 4 16ต่อไปครับจำนวนตัวเลขข้างหน้าครับหลัก10ครับ จำนวนที่ยกกำลังแล้วใกล้เคียง70ครับ70ก็อะไรดีครับ6 6 3 6 7 7 4 9 8 8 64 9 9 81เลยนะครับเพราะนั้นต้องเป็น8 8 64เพราะนั้นคำตอบข้อนี้ มีอยู่2ตัวครับที่จะตอบคือไม่84ก็86นะครับเพราะฉะนั้น ตัวนี้นะครับ จะตอบเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเราไปดูครับไม่84ก็86นะครับเพราะนั้นเราลองเช็คก่อนนะครับเพื่อความชัวร์เราเช็ค84เลยครับ84คูณ84 4 4 16 8 4 3 2เป็น33นะครับ8 4 32 8 8 64นะครับ6 4 6 5 6 6 7นะครับเพราะนั้นบวกกันได้6ได้5ได้0ทด1เป็น7ตรงพอดีเลยครับ 7,056 ข้อนี้คำตอบคือ84ครับ ข้อนี้ ใช้เทคนิคหลายอย่างนะครับเด็กๆครับ เพราะนั้นคำตอบถอดรูปมาคือ 14 เรียบร้อยครับเด็กๆครับเป็นไงครับวันนี้ครับการหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมใดๆนะครับที่มีด้านไม่เท่ากันต้องใช้ความรู้โดยใช้สูตรตรงนี้นะครับในการหาคำตอบวันนี้อาจจะยาวนิดนึงครับเด็กๆครับแต่ยาวแล้วทำให้เราได้สูตรนะครับแล้วก็ได้เทคนิคการถอดรากที่2ด้วยแบบไวๆนะครับเพราะนั้นอย่าลืมไปทบทวนนะครับและก็แชร์แบ่งปันความรู้นี้ให้กับเพื่อนๆของเราแล้วไปพบกันในแมทริกต่อไปวันนี้เอาไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ